สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทุกๆวันนะครับกลางวันก็จะ เจอกันเป็นคลิปนะครับ กลางคืนก็จะมีไลฟ์แต่เมื่อคืนนี้เบี้ยวนะฮะ <laughs> หลังจากดูแมนยูจบเบี้ยวนะฮะง่วง ไปเตะบอลมากับ ทีมพ่อลบนะครับ ก็เลยเหนื่อยก็เลยเบี้ยวซะเลยนะฮะต้อง กราบขอโทษ แฟนๆแล้วก็ลูกเพจทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็ว่าเมื่อไหร่จะมานะฮะตีหนึ่งกว่าแล้วแมนยูจบก็ นอนดีกว่านะฮะ เมื่อคืนนี้นะครับก็มี2เกมนะครับในสมรภูมิแข้งพรีเมียร์ลีกให้ทุกคนได้ติดตามนะครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับบิ๊กแมตช์ซึ่ง หนูฟันธงผิดทั้งสองคู่ <laughs> ก็มีบ้างผิดบ้างถูกบ้างนะฮะสเปอร์นะครับ สเปอร์เปิด ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับต้อนรับการเยือนของสิงห์ผยองแอสตันวิลล่า เมื่อวานนี้ดูเกมทั้งสองเกมนะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยนะฮะแอสตันวิลล่าทำได้ดีกว่า นะครับทำได้ดีกว่าอย่าง พอสมควรนะครับ แล้วก็ วิลล่านะครับขึ้นนำไปก่อน นะครับหลังจากนั้นก็เป็นสเปอร์นะครับ ก่อนอื่นต้องชื่นชมนะครับลุงออน ลุงแอนนะฮะปอตริกโคกรูนะครับ กล้าที่จะเปลี่ยนซอนฮึงมินออกนะครับ ก็ซอนเนี่ย ก็ออกการหงุดหงิด ไม่ค่อยพอใจนะครับก็นั่งไปสักพักก็ยังหน้ามุ่ยอยู่นะฮะ แต่ลุงแอนเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมว่าเขาได้คุยกับซอนฮึงมินไปแล้วว่าเฮ้ยหลังจากที่คุณ หายจากอาการบาดเจ็บมาเนี่ยมันอาจจะยังลงเล่นได้ไม่เต็มเกมนะอาจจะแค่นาทีที่50หรือ60จะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะฮะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพยายามหลายๆคนก็พยายามจะจับไปโยงว่ามันจะมีประเด็นกันไหมมันจะมีการงอนการอะไรกันไหมหนูว่า ซอนฮึงมินเป็นมืออาชีพพอนะครับและ หนูเชื่อว่าไม่ว่าเป็นนักเตะที่เปลี่ยนตัวออกนะครับหรือว่าจะเป็นแฟนบอลสเปอร์พอใจ นะครับในการกระทำของลุงแอนครั้งนี้เพราะว่า พอเปลี่ยนตัวออกนะฮะเกมมันดีขึ้น นะครับ ก็เอาริชาร์ลิสันลงมานะฮะริชาร์ลิสันลงมาก็ได้รับ อาการบาดเจ็บนะครับไม่รู้ใครส่งให้นะฮะแม่ คนละรับกันนะครับ <laughs> ชื่นชม นะครับชื่นชม โซเลนเก้โอ้ยโซเลนเก้ ฮัมนาย โชเลนเก้ โชลิงเก ยิงสองดอก เมื่อคืนนี้นะฮะแม่เมามันเหลือเกินเกมรุกท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ดุดัน ปุ้ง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 แม่ยิงกันแบบ คือ ที่หนูรู้สึก ขำนะดูแล้วขำคืออะไรไหม ลูกสุดท้ายเลย มาร์ติเนส นะฮะ ผู้รักษาประตูที่ได้ ยาชินอวอร์ดนะฮะจาก งานบัลลงดอร์2 ปีติด คือ หนูไม่รู้ว่าจิตวิทยาเขาหรือว่ามันเป็นเทคนิคของเขาเราก็ไม่รู้นะศัพท์ทางภาษาเป็นผู้รักษาประตูหรือว่า เทคนิคของผู้รักษาประตูเราก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเขานะครับยืนเบี่ยงไปทางขวามือตัวเอง นะครับ แล้วกำแพงอยู่ทางฝั่งซ้ายมือแล้วเปิดช่องว่างทางฝั่งซ้ายเยอะมาก เจมส์แมดิสันก็รู้สึกว่าท้าทายใช่ไหม มันเหมือนแบบแน่จริงมันยิงฝั่งนี้สิ แล้วหนูรู้สึกว่าในใจนะก่อนที่เจมส์จะยิงอ่ะถ้ามันอ้อมกำแพงก็เข้าแล้วนะ คนปั่นดีๆแค่ปั่นอ้อมกำแพงก็เข้าแล้วนะทันเหรอวะในใจหนูแล้วพอผู้ตัดสินเป่าปิดปึ้งเรียบร้อย เซฟได้แค่สายตานะฮะ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันลูกนี้ <laughs> งงเหมือนกันใครพอจะรู้ ว่าทำไมถึงผู้รักษาประตูแอสตันวิลล่าถึงได้ทำแบบนั้นช่วยบอกหน่อยนะฮะก็จบเกมไปนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิด รังนะฮะถล่มใช้คำว่าถล่มดีกว่านะฮะแอสตันวิลล่าไป 4-1 ตอนนี้ก็ หายใจคอโล่งแล้วนะฮะขึ้นมาอยู่กลุ่มหัวตารางนะครับยินดีกับ แฟนท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ไก่เดือทองทุกๆคนนะครับ เนี่ย หนูมองว่า โค้ชแบบเนี้ย นะครับสังเกตไหมแฟนไก่ไม่มีใครไล่โค้ชเลยเพราะว่า เกมรุกดุดันและก็สไตล์การทำทีมชัดเจนว่าฉันต้องการให้ลูกทีมเล่นแบบไหน ทำอะไร บางนัดอาจจะแพ้เข้าใจได้นะครับ คือพอทำตามแผนที่แอนเขาวางมาไม่ได้ก็แพ้หรือว่าอาจจะผิดพลาดจุดนู้นจุดนี้ก็แพ้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสเปอร์ เมื่อคืนนั้นนะฮะเมื่อคืนนี้เอาไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม มาถึงอีกหนึ่งคู่นะครับที่ทุกคนลอยคอและรอคอยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะฮะหลายคนว่าอย่างนั้นนะครับแต่ไม่ใช่สำหรับหนู ก็ใช่แหละ <laughs> ต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูนะครับเชลซีนะครับในการคุมทีมของเอนโซมาเลสกานะครับแล้วก็ ปีศาจแดงเนี่ยนะครับ เจ้านายใหญ่นะตอนนี้นะฮะรักษาการแทนก็คือรุดฟานนิสรอยนะครับ ตำแหน่งที่ลงนะครับก็ไม่มีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับ แบ็กซ้ายเป็นดาโล แบ็กขวาเป็นมาสลาอุยนะครับตรงกลางเป็นมาไทเดลิกกับ ลิซานโดมาติเนสนะครับ ตรงกลางนะฮะกลางคู่ มีลุงเกษมวิโรจน์นะครับคาเซมิโร่แล้วก็ อุกาเต้ นะครับหน้าต่ำเป็นบรูโน่แฟร์นันด์นะครับแล้วก็ ซ้ายกับขวาเนี่ยเขาจะสลับเล่นกันนะฮะกานาโชกับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นราสมุสฮอยลุน นะครับ คือ ถามว่าสนุกไหมเกมนี้ ถ้าสำหรับหนูระดับหนึ่ง นะครับ แฟนแมนยูอาจจะอึดอัดแฟนเชลซีอาจจะอึดอัดแต่หนูดูแล้วก็ คือตามมาตรฐานที่เวลาทีมใหญ่มันเจอกันมันก็จะ กินกันยากนะครับ คือ ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ของการเจอกันระหว่างทีมใหญ่เนี่ยมันก็ เป็นบ่อกเกิดแห่งความหายนะหรือว่าเป็นจุดกำเนิดของการเสียประตูก็ว่าได้นะครับ ทั้งฝั่งแมนยูไนเต็ดเนี่ย โอกาสเยอะ โอกาสเยอะถามว่าวันนี้ เล่นดีไหม ถ้าให้หนูบอกแบบตรงๆนะ ประมาณหนึ่งกลางๆไม่ถึงกับดีมาก แต่ไอ้ที่ไม่ดีเอาซะเลยคือการจบสกอร์ นะครับ แนวรุกไม่เด็ดขาด แนวรุกของแมนยูไม่เด็ดขาดหนูบอกเลยว่าถ้าเมื่อคืนนี้เด็ดขาดเลยนะ อาจจะชนะได้ แมนยูนะหนูเอียงไปว่าถ้าสมมติว่า แมนยูเด็ดขาดหน่อยเนี่ย อาจจะชนะได้ เพราะว่า ฟอร์มการเล่นก็โอเค ไม่ได้แย่ไงกลางๆค่อนข้างไปทางดีด้วยซ้ำนะครับ การต่อบอลการรับส่งบอลกันก็โอเคพอสมควรแต่เพียงแต่ว่า เวลามีโอกาสแล้วทำไม่ได้ นะครับมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ ก็ ขึ้นนำก่อน อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดอย่างที่บอกว่ากองหลังของเชลซี กะจังหวะโมงผิด นะครับ พอกะจังหวะโมงผิดปุ๊บบอลมาถึงลาสมุสฮอยลุน ฮอยลุนแตะไป เหมือนจะ ไม่ทันแล้วล่ะนะครับ หรือก็อาจจะทันแต่ก็ยากมุมแคบ แต่โกนะฮะผู้รักษาประตูของเชลซีก็คว้าที่ขา ลูกนี้ ถ้าถามหนูเป็นจุดโทษไหม 100% นะครับถึงแม้ว่าหนูจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแต่ว่าความถูกต้องเราก็ต้องพูดนะครับลูกนี้จุดโทษ 100% ไม่ VAR พยายามจะเช็คยังไงก็โดนมุมไหนก็โดนนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดของกองหลังเชลซีก่อนแล้วสุดท้ายก็แมนยูก็ฉกฉวยโอกาสไปได้นะครับ ก็เป็นบรูโน่แฟร์นันด์นะครับยิงเข้าไป เมื่อปีที่แล้วเคยได้จุดโทษที่นี่ เห็นเขาบอกนะแล้วบรูโน่ยิงไม่ได้ยิงไม่เข้า ปีนี้ก็ยิงเข้าไปนะฮะแล้วก็เป็นมาเป็นภาพปิดหูปิดตาเนี่ยบรูโน่ นะ เป็นเหมือนภาพปิดหูนะฮะภาพปิดหูปิดตา สุดท้ายก็ขึ้นนำ1-0นะครับก็เป็นประตูแรกของบรูโน่ใน เวทีพรีเมียร์ลีกนะครับ แป๊บเดียว นะฮะหลังจากที่แมนยู ขึ้นนำนะครับเชลซีก็ใช้เวลาไม่นาน นะครับประมาณ4นาทีตีเสมอได้นะครับ คือตีเสมอลูกนี้มันก็ เกิดมาจากความผิดพลาดของกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละ ที่เล่นลูกนั้นแล้วทำให้เสียเตะมุมจริงๆแล้วมันไม่ควรเสียเตะมุมด้วยซ้ำนะครับ ก็ พอเสียเตะมุม ก็มงเคลียร์มาทีนี้ โมเสสไคเซโด ยิงอย่างงาม ตรงเป็นท่อนะครับ แล้วก็มี เอนโซหรือ ที่ยกขาหลบนะครับสุดท้ายก็เสียบมุมไปสวยมากลูกนี้นะครับเป็น เห็นเขาบอกว่าเป็นประตูแรกของไคเซโดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะฮะไม่รู้จริงเท็จประการใดนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับคนภาค ถ้าผิดก็ต้องไปว่าคนภาคนะครับ <coughs> อ่ะ หลังจากได้ประตูตีเสมอแล้วนะครับ โอ้โห เชลซีบุกมาเป็นพายุบุกแคมเลยเพราะว่าเหมือนโมเมนตัมมันจะเทไปทางเชลซีนะครับ แมนยูก็ตั้งรับ นะครับตั้งรับมีโอกาสนะครับเชลซีก็มีโอกาส แต่ก็อย่างที่บอกว่า ก็ไม่เฉียบไม่คม ท้ายเกมเหมือนกับว่า แมนยูจะเปลี่ยนตัวฮะเอาโจชัวซึกซี่ลงมานะครับแล้วก็มี รัสมุส ฮอยลุนออกนะครับแล้วก็เอาวิกตอร์ ลินเดเลิฟลงมานะครับแทนอูกาเต้มาเล่นเป็นตัวรับเลย นะฮะ ท้ายเกมแมนยูก็บุกพยายามจะเอาประตูขึ้นนำเพื่อให้ได้ชัยชนะแต่ก็ สุดท้ายก็ เสมอ คู่นี้เสมอกันเยอะมากนะครับ แมนยูกับเชลซีเป็นคู่ที่เจอกันแล้วเสมอกันเยอะที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีก นะครับรวมถึงดิวิชั่น1ด้วยเขาบอกว่าคู่นี้ ตั้งแต่มีลีกสูงสุดมาเนี่ยคู่นี้เจอกันเสมอกันเยอะมากนะครับเป็นคู่ที่เสมอกันมากที่สุดในลีกนะฮะก็ ไม่แปลกใจที่จะไปเสมอก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับ ทีนี้ หนูจะมาพูด ประเด็นหลังเกม นะครับมันก็จะมีคนเข้ามาถกเถียงกันนะครับหลากหลายกรณีอ่ะย้ำตรงนี้หนึ่งตอนนี้นะฮะ1 ถึง 10ขอไล่เรียงลำดับนิดนึงนะครับ1ลิเวอร์พูลโอ้ยหนาว โอ้ หนาว แมนซิตี้ ลิเวอร์พูลมี25แต้มแมนซิตี้มี23นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์มี19เชลซีขึ้นมาที่4 18นะฮะเท่ากับ อาร์เซนอล แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าถีบอาร์เซนอลลงไปอยู่ที่5นะครับแล้วก็มี18แต้มเหมือนกันแอสตันวิลล่า18แต้มนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นมาแล้ว16นะครับไบรตันมี16บอร์นมัธมี15นิวคาสเซิลมี15นะครับนี่คือ1-10ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ยังอยู่ที่อันดับ13นะครับมี12แต้ม นะครับ จะมาไล่เรียงเหตุการณ์นะครับหลังเกมหลายคนก็จะมองมันจะมีลูก ที่โคพาเมอร์นะฮะโดน ลิซานโดมาร์ติเนสนะครับ เข้าบอล แล้วก็มีปลายสตั๊ดเนี่ยไปโดนหัวเข่า ลูกนี้กรรมการเป่าให้ฟาวล์นะครับแล้วก็กรรมการ ชักใบเหลืองให้นะฮะให้ลิซานโดมาร์ติเนส มันก็จะมี ประเด็นว่าเฮ้ย VAR พยายามจะ playback ให้ดูว่ามันรุนแรงถึงขนาดจะต้องอัปเกรดเป็นใบแดงไหม สุดท้ายแล้ว ก็เป็นแค่ใบเหลือง หลังเกมก็มีแฟนบอลมามองหลายมุมนะฮะลูกนี้ควรจะเป็นใบแดงแฟนเชลซีเขาบอกควรจะเป็นใบแดงนะฮะแต่แฟนแมนยูก็บอกว่ามันไม่ได้แรงอะไรมากเพราะมันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคู่แข่งขนาดนั้น ถามหนูนะฮะมุมมองของคนกลางนะครับขอโทษแฟนแมนยูด้วยขอโทษแฟนเชลซี หนูขอมองตรงว่า ถ้าแดงใจร้ายไป มันไม่สมควรที่เป็นใบแดงเพราะว่า วิธีการเข้าบอลเข้าใจว่ามาร์ติเนสโฉงชาง ตั้งแต่ไอ้ท่านกกระเลียงละ ย่ำเข้าไปอย่างเงี้ย คือการเข้าบอลของมาร์ติเนสเนี่ยถ้าใครดูแมนยูมาโดยตลอดก็จะรู้ว่าเข้าบอลโฉงฉางแต่ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายคู่แข่ง แค่แบบพอบอลสูงขึ้นมาเขาก็ยกขา พอยกขาเสร็จปุ๊บมันไปโดนหัวเข่าโคพาเมอร์ ก็โดนแต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะฮะแล้วก็ นั่นแหละครับในสายตาหนูมองว่า สมเหตุสมผลนะฮะแค่ใบเหลืองนะใบแดงหนูว่าใจร้ายไปหน่อย อีกอย่างหนึ่งที่หนูได้ดูเมื่อคืนนี้นะฮะหนูไม่รู้ว่าแฟนแมนยูรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า นะการาโช จังหวะค่อนข้างนรกพอสมควรนะครับ คือบอลหนึ่งๆลูกการาโชนี่ต้องเข้ากรอบอะอย่างน้อยอะนะฮะได้วอลเล่แล้วไม่ได้ไกลเลยนะฮะ สุดท้ายก็ ไปดาวอังคารนะครับ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งที่ คาเซมิโร่ก็หัวเสียเหมือนกันคือกานาโชเลี้ยงขึ้นไปจากการทำเกมบุกนะ กานาโชบุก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  คือมีเปิดให้เขาได้ไม่เปิด สุดท้ายมุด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 จะไปเองโดนตัดบอลได้สวนกลับมาคาเซมิโร่ทำฟาวล์ต้องเบรกเกมโดนใบเหลืองคาเซมิโร่หัวเสียแบบ ไอ้ เล่นเหี้ยอะไรมึงไม่เห็นนะฮะ คาเซมิโร่โดนใบเหลือง ก็ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกในระดับหนึ่งนะครับถ้าถามหนู ความสนุกเต็ม10หนูให้เท่าไหร่นะครับ หนูให้ประมาณ6ก็ถามว่าเป็นเกมใหญ่ที่สนุกไหมก็ค่อนข้างสนุกแต่ว่าไม่ถึงกับแบบเมามันไม่ได้ถึงขนาดแบบ8 9หรือแบบ10คะแนนเต็มอะไรเงี้ยก็ประมาณ6 6.5นะครับก็แบ่งแต้มกันไปคนละแต้มนะครับก็ สำหรับแฟนแมนยูบางกลุ่มก็ถือว่าพอใจเพราะว่าเขาต้องการแค่1แต้มผลเสมอ แฟนบอลส่วนใหญ่เขาบอกโอเค แต่บางคนก็บอกว่าเล่นในบ้านนะเว้ยโอลด์แทรฟฟอร์ดเปลี่ยนโค้ชใหม่ล่าสุดเพิ่งตบเลสเตอร์มา 5-2 ทำไม ก็แล้วแต่มุมมองของใครของมันนะครับแต่หนูมองว่าก็สมเหตุสมผลกับการได้ คนละ1แต้มนะครับก็ยินดีกับแฟนแมนยูและแฟนเชลซีด้วยนะครับ ทีนี้หนูจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวต่างๆแล้วก็อาจจะเอาคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาตอบให้ฟังนะครับ เรื่องอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับผลสแกนออกมาแล้วก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากนะครับสามารถเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้นะครับไม่ได้ถึงขนาด กระดูกแตกหรือกระดูกร้าวนะครับ ผลสแกนออกมาแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อวานหลังจากหนูลงคลิปไป นะครับ ก็จะมี คอมเมนต์นะฮะ บางคอมเมนต์มาเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยคนดูคลิปเมื่อวานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีคนที่เห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วยแล้วก็คนที่ไม่ได้กดติดตามช่องแล้วก็คนที่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบเข้ามา ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ แต่ ด้วยความเคารพครับ ก็จะมีแฟนอันนี้พูดถึงประเด็นแฟนหงส์บางคนก่อน เขามีคอมเมนต์มาว่าเนี่ยเคอร์ติสโจนเล่นดีอย่างเงี้ย ก็ขอโทษเคอร์ติสโจนยัง คือ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยไม่ได้เกลียดไม่ได้ชัง เคอร์ติสโจนเลย ย้ำนะครับว่า หนูเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลและหนูก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้ไม่ชอบไม่ได้ชังเคอร์ติสโจนเลยรัก เพราะเขาเป็น Scouser แต่ ในบางวันที่หนูอาจจะต้องมีติบ้าง มีติงบ้างเพราะอะไรเพราะหนูเชื่อว่าหลายๆคนก็เห็นเหมือนหนู ในบางจังหวะนะฮะเล่นดีเราชมอยู่แล้ว แต่ในบางจังหวะเนี่ยโจนจะเป็นคนหวงบอลแล้วที่หนูห่วงเนี่ยคือหนูไม่อยากให้มันเจ็บหนูย้ำเป็นร้อยครั้งพันครั้งว่าที่หนูอยากให้โจนเนี่ยให้บอลง่ายๆอย่าไปเลี้ยงเยอะเลี้ยงแค่บางจังหวะควรจะเลี้ยงพอเพราะว่าหนูกลัวมันเจ็บพอเจ็บแล้วเนี่ยมันจะรับใช้ต้นสังกัดหรือมันจะช่วยทีมไม่ได้ มันก็จะมีแบบมีหลุดไปบ้างอะไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูยังรักเคอร์ติสโจนนะ นี่เขาคอมเมนต์มา ว่าเคอร์ติสโจนเล่นดีโก้ขอโทษเคอร์ติสโจนยัง ด้วยความเคารพ เคอร์ติสโจนเป็นพ่อหนูเหรอ ฮะ หรือยังไงหรือคนที่เม้นมาคือประธานสโมสรลิเวอร์พูล คือเราเป็นแฟนบอลน่ะเรา support ทีมอ่ะ เราซื้อเสื้อตัวนึง 3,000 4,000 อุดหนุนของแท้ด้วย แล้วถ้าสมมุติว่านักเตะของเราเล่นไม่ดีตำหนิไม่ได้เหรอ ติงไม่ได้เลยเหรอ หรือเรามาแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเห็นกันไม่ได้เชียวเลยเหรอ เอางี้พี่คนที่เขาเม้นมาว่าขอโทษเคอร์ติสโจนยังอ่ะ พี่โทรหาเคอร์ติสโจนเลยนะแล้วติดต่อให้หนูหน่อย เดี๋ยวหนูจะเอาธูปเทียนแพถ้าพี่ติดต่อแล้วนะพี่โทรบอก inbox มา หนูจะเอาธูปเทียนแพบินไปอังกฤษแล้วไปขอโทษเคอร์ติสโจนนะครับ ฝากบอกพี่คนที่เม้นมาด้วยนะฮะว่าหนูขอโทษเคอร์ติสโจนยังเอาเป็นว่าหนูจะขอโทษถ้าพี่โทรนัดเคอร์ติสโจนให้หน่อย นะ โทรนัดให้หนูหน่อยแล้วหนูจะบินไป ที่อังกฤษแล้วก็เอาธูปเทียนแพไปแล้วก็บอกเคอร์ติสโจน พี่ขอโทษนะที่พี่เคยตำหนิติติงเราไว้แต่ไม่ใช่ไม่รักนะพี่รักนะ เพราะว่าบางนัดเนี่ยเราก็เล่นไม่ดีบางนัดเราก็ ทำให้ทีมเนี่ยเสียผลประโยชน์ทำให้ทีมแบบพลาดในจังหวะสวยๆพี่ขอโทษหนูจะขอโทษ พี่โทรนัดเคอร์ติสโจนให้หน่อยนะครับโอเค ประเด็นนี้เคลียร์นะถ้าพี่โทรนัดมาแล้วพี่ inbox มาหาหนูเลยเดี๋ยวเราจะบินไปอังกฤษนะไปขอโทษเคอร์ติสโจนด้วยตัวเองนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาว่า โก๊ะ เชียร์ทุกทีมที่ชนะ มีคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เป็นแฟนบอลที่แบบ เดี๋ยวนะเปิดอ่านเลยดีกว่านะ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต หนูอ่านชื่อถูกผิดไม่รู้นะ ชื่อภาษาอังกฤษนะฮะคุณพระโรไทยนะครับในคลิปที่หนาวเมื่อวานเนี้ยนะลองไปดูกันนะฮะ โก๊ะเชียร์ทุกทีมที่ชนะ แฟนบอลที่เปลี่ยนเสื้อทีมเชียร์ พยายามหาจุดเด่นของตัวเองให้เจอไม่ต้องหัวเราะเลียนแบบจอมบอบูควรหาแนวทางทำคลิปเป็นของตัวเองจะดีกว่า นะฮะ หนูก็เลยขออนุญาตไปเม้นพี่เขาว่า คือหนูไม่อยากตอบโต้หรอกนะครับหนูก็เลยเม้นพี่ว่า ถ้าสมองมีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด นะครับอันนี้ฝากเตือนด้วยนะครับ คุณพระโรไทยนะ คลิปเมื่อวานนะครับลองไปดูแล้วกันนะ ไอ้ที่หนูหนาวเมื่อวานลิเวอร์พูลนะฮะ จะเคลียร์ทีประเด็นเลยนะครับ พูดไปร้อยครั้งมันครั้งแล้วแต่ว่าพูดเผื่อเพราะมีลูกเพจมีคนติดตามใหม่เผื่อเขายังไม่เข้าใจ ที่หนูใส่ทีมเชียร์ทีมนู้นทีมนี้เนี่ยเพราะว่าหนูอยากใส่ บางคนอาจจะเห็นหนูใส่เสื้อแมนยูตอนนั้นลิเวอร์พูลแพ้แมนยู ไม่ใช่แมนยูแพ้ลิเวอร์พูล ใช่ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูหนูนะครับเสียกับเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าลิเวอร์พูลแพ้ต้องใส่เสื้อแมนยูนะหนูก็ใส่ ไม่ใช่แมนยูชนะแล้วหนูใส่เสื้อแมนยู ไม่ใช่ครับ บอกคุณพี่พโรไทยคือ หนู กูเนี่ย ไม่ได้เชียร์ทุกทีมที่ชนะ เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ ทีมที่รองจากลิเวอร์พูลคือเลสเตอร์ย้ำดูปากเชียร์ลิเวอร์พูลและเลสเตอร์ นะครับ ส่วน เขาบอกว่าหนูเนี่ยหัวเราะ ตาม คุณจอมบอบู อันนี้หนูก็พูดกับพี่บูไปนานแล้วนะพูดกับพี่จอมไปแล้วแล้วหนูก็พูดกับลูกเพจหนูหลายครั้งแล้วว่า จริงๆแล้วไอ้การหัวเราะเนี่ยถ้าคุณพระโรไทยเนี่ยยังไม่ได้ดูเรื่องแสบสนิทกลับไปดูจะ20 ปีแล้ว นะครับ แสบสนิทนะที่ร้อย <laughs> ฉากที่หนูหัวเราะ คือ กูหนูเนี่ยกูเนี่ย เอาเอกลักษณ์ของตัวเองในหนังเรื่องแสบสนิท มาถ่ายในคลิปเพราะว่าหลายๆคนชอบว่า บางคนบอกพี่ หัวเราะในแสบสนิทให้ดูหน่อย พี่ร้องไห้ในแสบสนิทดูหน่อยพี่ด่าในหอแต๋วแตกให้ดูหน่อย หนูก็เอาตัวละครที่หนูเคยเล่น มาถ่ายลงคลิป และหนูถามคุณพโลไทยว่า มนุษย์บ้านไหนหัวเราะต้องเลียนแบบกัน มันเหมือนกันเหรอ อย่างที่หนูย้ำนะครับคุณพโลไทยสมองมีน้อยต้องใช้ต่ออย่างประหยัด นะครับ การที่คุณบอกว่าไม่ต้องไปเลียนแบบหาเอกลักษณ์ของตัวเองหนูถามว่าพี่จอมร้องลิเกเป็นเหรอ ดูจบไหมเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานดูจบไหม เมื่อวานเนี้ยหนูแต่งกลอนลิเกให้กับลิเวอร์พูล พี่จอมได้ลิเกไหม คือพิมพ์อะไรอ่ะถ้ามันไม่สร้างสรรค์หรือถ้าไม่ชอบหนูนะไม่เป็นไร หนูบอกตรงนี้เลยถ้าไม่ชอบหนูถ้าเกลียดขี้หน้าหนูไม่เป็นไร แต่การพิมพ์แบบเนี้ยมันบ่งบอกถึงสมอง สติปัญญาที่บางทีบางครั้งดูแค่ต้นคลิป ไม่ได้ดูทั้งคลิปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นี่ไงพี่จอมถึงได้บอกไงบางคนมันมีคนพวกคลอดทางตูดเยอะ หนูไม่รู้นะว่าพี่เป็นคนหนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่คลอดทางตูดแต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ย บางทีบางครั้งเนี่ยพี่พโลไทย การที่เรา จะทำตัวเองเป็นเหมือนกระดาษทรายคอยไปขัดเหลี่ยมคนนู้นขัดคนนี้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นสิมันต้องเป็นอย่างนี้สิ แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองก็หยาบ ด้วยความเคารพนะพี่พโลไทยพี่ไม่ต้องมาบอกหนูหรอกว่า หนูต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ปีนี้44ดูแลครอบครัวมาส่งหลานเรียนจบ3คนมีบ้าน6หลังมีที่ดินมีทรัพย์สินให้กับครอบครัวคาดว่าหนูตายไปครอบครัวหนูไม่ใช่คนยากจน หนูผ่านกระบวนการทางความคิดมาพอสมควรพี่พโลไทย เพราะฉะนั้น หนูทำช่อง YouTube หนูทำเพราะหนูมีความสุข หนูทำเพราะหนูได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนทัศนคติกับพี่ๆหลายๆคนหลายคนก็เข้ามาเนี่ยอย่างพี่บลิง เป็นแฟนอาร์เซน่อลหลายคนเป็นแฟนสเปอร์หลายคนเป็นแฟนเชลซีโดยเฉพาะแฟนแมนยูก็เยอะในช่องหนูเนี่ย คือ หนูไม่เคยไปเลียนแบบใครนะ แต่ถ้าจะให้หนูเลียนแบบได้แบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะไรเงี้ยหนูทำได้อาจารย์พรพระพยอมได้ หรือจะเป็นท่าน อดีตนายก ทำไมเดี๋ยวทุนผมเรียบอะไรเงี้ยหนูเลียนแบบอย่างเงี้ยหนูทำได้แต่จะให้หนูถ่ายช่องถ่ายคลิปแล้วคิดว่าหนูไปเลียนแบบพี่จอม ถามว่าพี่จอมคือไอดอลหนูไหมใช่ พี่จอมคือคนที่หนูติดตามอ่าน สตาร์ช็อกเกอร์ มาตั้งแต่หนูเด็กๆ แต่หนูไม่จำเป็นจะต้องเป็นเขา เพราะฉะนั้นหนูบอกพี่พโลไทยว่าถ้าพี่พโลไทยไม่ชอบหนู ไม่ต้องกดติดตามนะครับและก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้เพราะว่า มันรู้สึก สงสาร หนูสงสารชีวิตพี่นะ สงสารครอบครัวพี่สงสารลูกเมียพี่ ว่าเอ้ย หัวหน้าครอบครัวที่มีวิธีคิดแบบเนี้ย เขาจะนำพาครอบครัวเขาไปสู่เป้าหมายยังไงวะ หนูไม่รู้นะพี่อาจจะเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอาจจะรวยกว่าหนูก็ได้หนูไม่ได้วัดค่าของคนที่เงินทองแต่หนูเชื่อว่าด้วยวิธีคิดของหนูหนูพาครอบครัวหนูมาถึงจุดเนี้ย หนูเชื่อว่าหนูก็มีวิธีคิดที่มันถูกต้องแหละนะครับแล้วก็ พาครอบครัวพาลูกหลานมาอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้น หนูไม่รู้ว่าหนูกับพี่ ใครสำเร็จมากกว่ากัน นะครับ แต่อย่างที่บอกครับอย่าทำตัวเองเป็นกระดาษทรายที่ไปขัดคนนู้นคนนี้ทั้งที่ตัวเองก็อยากเหมือนกันนะฝากไว้คิดนะพี่พโลไทยหลายคนถามว่าอุ้ยมึงอย่าไปแคร์กับคอมเมนต์อย่างนี้เลย <coughs> หนูก็ไม่อยากแคร์หรอกครับ แต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยพี่เขาพิมพ์มาแล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วมันก็ท้อใจ ขอบคุณนะครับพี่ๆหลายๆคนที่พิมพ์คอมเมนต์มาน่ารักน่ารักพิมพ์มาอะไรเงี้ย หนูเข้าไปถ้าหนูว่างหนูเข้าไปกดหัวใจเข้าไปกดไลค์ให้ทุกคนนะครับ แต่คอมเมนต์แบบนี้มันไม่สร้างสรรค์ครับพี่ มันไม่สร้างสรรค์นะครับก็พี่ลองตรวจสอบตัวเองดูแล้วกันนะครับว่า พี่เป็นกระดาษทรายหรือเปล่านะครับที่ไปบอกคุณนู้นอย่าทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้ที่ดีอย่างนี้ไม่ควรเป็นอย่างเงี้ย หนูว่าชีวิตพี่ไม่ได้ดีกว่าหนูสักเท่าไหร่หนูมั่นใจนะ เพราะว่าวันๆพี่จะ เข้าสื่อสังคมออนไลน์แล้วพี่ก็ไปพ่นคอมเมนต์ที่เป็น toxic เงี้ย ไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไปพี่เป็นคนที่ชอบติ นะครับ บางคนถ้าติเพื่อก่อ ไม่ได้ยอเพื่อทำลายหนูรับได้ หนูไม่ได้เด่นไม่ได้ดีเด่นอะไรหนูทำช่องหนูก็หวังว่าเฮ้ยทุกคนที่จะเป็นคนที่รัก เป็นคนที่เมตตาหนูเป็นคนที่คอย support หนูตั้งแต่หนูอยู่วงการบันเทิงมาเนี่ย เขาจะเข้ามาติดตามแล้วก็ชอบฟุตบอลคุยเรื่องเดียวกันแล้วเราก็ อะไรก็แล้วแต่ที่หนูปรับเปลี่ยนได้หนูปรับเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าคุณจะบอกว่า หนูใส่เสื้อทีมที่ชนะโกเชียร์ทีมที่ชนะกับ ไม่ต้องไปเลียนแบบจอมบาบูหรอกทำสไตล์ของตัวเอง หนูเป็นแบบนี้หนูทำสไตล์ของตัวเองครับ หนูไม่มีข้อมูลส้นตีนอะไรเลยหนูไม่มีจอไม่มีอะไรเลยแค่รู้สึกว่าฟุตบอลจบ เรามาคุยกันด้วย passion นะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันบ่ายๆวันนี้นะสักบ่าย 2 บ่าย 3มีไลฟ์สดเดี๋ยวเจอกันนะฮะพี่พโลไทยถ้าพี่พโลไทยแน่จริงเข้ามาในไลฟ์ แล้วเรามาคุยกันนะคนไทยควรคุยกันเยอะๆหันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันเยอะๆเราพูดภาษาไทยเราพิมพ์ภาษาไทยเราพูดภาษาเดียวกันพ่อแม่เราเป็นคนไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูว่าเราควรใช้สติแล้วก็พูดกันด้วยเหตุผลและปัญญาเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้1แต้มก็โอเค นะครับแล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะ คุณชายชาบีจะบุกมาเยือนถิ่นเก่า นะฮะแล้วก็มีเชลซีนะฮะอาร์เซนอลแมนซิตี้สเปอร์ลงกลางสัปดาห์มีถ้วย ใหญ่นะฟุตบอลยุโรปให้ติดตามกัน ขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความเมตตาขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่กด Subscribe ให้ ขอให้วันจันทร์เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับใครที่เจอปัญหาอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับใครที่ยังไม่มีความรักขอให้เจอรักแท้ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะบ๊ายบายสักบ่าย 2 บ่าย 3เดี๋ยวจะมีไลฟ์ มาดูกัน